สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ในวันนี้เรื่องที่ Kru Pai จะสอนเด็กๆ ก็คือเรื่องคำพ้องเสียง พร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เราต้องมาทำความรู้จักกับลักษณะของคำพ้องเสียง ว่าเขามีลักษณะเป็นยังไง ลักษณะของคำพ้องเสียงจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือ เขาจะอ่านออกเสียงเหมือนกัน ก็เลยเรียกว่าคำพ้องเสียงเพราะอ่านออกเสียงเหมือนกัน ส่วนการเขียนจะเขียนต่างกัน และความหมายก็ต่างกันไปด้วยค่ะ Kru Pai จะชวนเด็กๆมาดูตัวอย่างของคำพ้องเสียง เด็กๆลองดูนะคะว่า 3 คำนี้อ่านเหมือนกันเลย ก็คืออ่านว่าการ แต่ว่าเวลาเขียนลองสังเกตนะ จะเขียนต่างกัน การคำแรกเป็นกอไก่สระอารอเรือ หมายถึงงานหรือว่าสิ่งหรือเรื่องที่เราต้องทำ เช่นการบ้าน เห็นไหม ก็คือสิ่งที่เราต้องทำ การที่สองก็คือกอไก่สระอาลอลิง หมายถึงเวลา เด็กๆเคยได้ยินคำว่าการเวลาไหมคะ นั่นแหละ ใช่เลย การแบบนี้ก็คือเวลา ส่วนการที่3เป็นกอไก่สระอายอหญิง จอจาน นอหนู กลัน หมายถึงทอง ตัวอย่างคำพ้องเสียง ตัวอย่างต่อมาก็คือคำว่าโจทย์ เห็นไหมคะ อ่านว่าโจทย์เหมือนกันทั้ง3คำ ออกเสียงเหมือนกัน ก็เลยเรียกว่าคำพ้องเสียง แต่ไปดูด้านหน้าสิ ด้านหน้าจะเขียนไม่เหมือนกัน โจทย์คำแรกสระโอจอจานทอทหารกอไก่การัน หมายถึงบุคคลผู้ฟ้องคดีต่อศาลหรือเป็นผู้ที่กล่าวหา ส่วนโจทย์ที่2สระโอจอจานทอทหารยอยักษ์การัน หมายถึงคำถามในวิชาคณิตศาสตร์ และโจทย์สุดท้ายสระโอจอจานสอฤาษีหมายถึงพูดกันเซ็งแซ่เล่าลือกันอื้ออึงนั่นเองค่ะ เห็นไหมเอ่ย อ่านออกเสียงเหมือนกัน ก็เลยเรียกว่าคำพ้องเสียง แต่เขาจะเขียนไม่เหมือนกันนะ ตัวอย่างต่อมา คำว่าพัก ทั้ง3คำอ่านว่าพักเหมือนกัน แต่ว่าลองไปดูสิคะ เขาเขียนต่างกันนะ พักแรกพอพานไม่หันอากาศกอไก่อ่านว่าพัก หมายถึงหยุดพักชั่วคราว หรือว่าอาศัยชั่วคราว เช่น นักเรียนไปพักที่บ้านญาติในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็คือไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาบ้านของตัวเอง พักที่2คือพอพานรอหันคอควาย หมายถึงหมู่คนที่เข้ารวมกันเป็นฝ่าย เช่นเวลาที่มีการเลือกตั้ง คนจะไปอยู่สมัครในพรรคเดียวกัน และพรรคสุดท้าย พอพานไม่หันอากาศ กอไก่ตอเต่ารอเรือกลัน คำนี้เป็นคำราชาศัพท์ หมายถึงหน้านั่นเอง เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น 3คำนี้อ่านว่าสุขเหมือนกัน แต่ว่าเขียนต่างกัน มาดูสุขแรก สอเสือสระอุกอไก่ หมายถึงการเปลี่ยนสภาพจากดิบ ด้วยกรรมวิธีต่างๆ เช่นการผัด การนึ่ง การย่าง การทอด ต่อมา สอเสือสระอุขอไข่ อ่านว่าสุข แต่ว่าหมายถึงความสบายกาย สบายใจ และสุขสุดท้ายก็คือ สอศาลาสระอุกอไก่รอเรือกราน อ่านว่าสุข หมายถึงชื่อดาวเคราะห์ดวงที่2ในระบบสุริยะ หรือเป็นชื่อที่6ของสัปดาห์ หรือที่เราเรียกกันว่าวันศุกร์นั่นเองนะคะเด็กๆ เอาล่ะค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้ลักษณะของคำพ้องเสียงไปแล้ว และได้เรียนรู้พร้อมทั้งฝึกอ่านคำพร้อมเรียนรู้ความหมายของคำไปแล้วในบางคำ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำพ้องเสียงไปพร้อมๆกับ Kru Pai เลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตตัวที่ Kru Pai ทำตัวสีแดง ซึ่งก็คือคำพ้องเสียง ซึ่งเขาจะออกเสียงเหมือนกัน แต่เวลาที่เขียนเห็นไหมจะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แค่ออกเสียงเหมือนกันเท่านั้นเอง และความหมายก็ไม่เหมือนกันอีกด้วย เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลย ลุยค่ะ คัดสรร สร้างสรรค์ ใบหน้า น่ารัก อนุบาล บานชื่น พึ่งพา รังผึ้ง ผู้เฒ่า เท่าฐาน คุณธรรม กระทำ เลือกสรร สีสัน ไข่มุก ประมุข ดอกพุธ พุทธรักษา ซื่อสัตย์ สัตว์โลก โอกาส อากาศ โทรศัพท์ สรรพสินค้า คุณย่า ต้นหญ้า รดน้ำ รถยนต์ พู่กัน ผู้ใหญ่ ลูกเกด สังเกต พันไม้ 1,000 เศษกระดาษ ปฏิเสธ อนุญาต ญาติพี่น้อง เหรียญบาท บาทยักษ์ เห็นไหมคะ ตัวสีแดงก็คือคำพ้องเสียง เพราะเขาออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกัน แค่อะไรเหมือนกันนะ แค่ออกเสียงเหมือนกันก็เรียกว่าคำพ้องเสียงนั่นเอง Kru Pai จะสรุปลักษณะของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงให้กับเด็กๆ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เด็กๆลองเปรียบเทียบทั้งสองฝั่งนะคะ คำพ้องรูปกับคำพ้องเสียง คำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกันก็คือมองไปปุ๊บเราเห็นการเขียนเห็นรูปร่างของเขา รูปที่เราเห็นก็คือเหมือนกัน เราจึงเรียกว่าคำพ้องรูป เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน ก็แค่เขียนเหมือนกันเท่านั้นเองถึงเรียกว่าคำพ้องรูป ความหมายก็ต่างกันไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเพลาที่แปลว่าแกนที่ทำให้ล้อหมุนกับเพลาที่แปลว่าเวลาเห็นไหมคะสระเอพอพานลอลิงสระอาเขียนเหมือนกันก็เลยเรียกว่าคำพ้องรูป ส่วนคำพ้องเสียงก็คือมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเสียงเหมือนกัน ก็บอกอยู่แล้วว่าพ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเขียนจะเขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันไปด้วย เช่นคำว่าบาดแผลบอาดอบาดกับเหรียญบาทบอาทอบาทเห็นไหมแค่อ่านเหมือนกันก็เลยเรียกว่าคำพ้องเสียงแต่เขียนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน ไม่ยากเลยนะคำพ้องรูปก็คือเขียนเหมือนกันมองไปปุ๊บเห็นเหมือนกันเขียนเหมือนกันเรียกว่าคำพ้องรูป แต่คำพ้องเสียงบอกอยู่แล้วว่าเสียงก็คืออะไรเหมือนกันคะเสียงเหมือนกันนั่นเอง เอาละค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้ว ฝึกอ่านกันไปแล้ว เรามาทำใบงานกันดีกว่านะคะเด็กๆ ใบงานเด็กๆไปหยิบใบงานที่ 7 เรื่องคำพ้องเสียงมาเลย ใบงานนี้ให้เด็กๆนำคำในวงเล็บด้านหลัง เอามาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อแรก คุณพ่อดูข่าวเรื่องวิกฤตลดค่าเงินบาทเป็นการฆ่าเวลา ค่าของเงินใช้ ตัวอะไรดีคะ คอควายสระอา ไม้เอก ส่วนค่าเวลาก็คือใช้ขอระฆังสระอาไม้เอก ต่อไปข้อที่ 2 สุนัขเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมาก ข้อนี้ง่าย Kru Pai ให้เด็กๆเติมเอง ข้อที่ 3 วันนี้อากาศดีมาก เป็นโอกาสที่จะได้ออกไปปลูกผักกาด อากาศใช้กอไก่สระอา สอสารา โอกาสกอไก่สระอา สอเสือ ส่วนผักกาดกอไก่สระอา ดอเด็ก ส่วนข้อที่ 4 เจ้าหญิงถูกสาปให้ตัวเหม็นสาบ การถูกสาปใช้สอเสือสระอา ปอปา คำว่าเหม็นสาบ สอเสือสระอา บอใบไม้ ข้อที่ 5 แม่ขับรถยนต์ไปซื้อสับปะรดที่มีรสหวานมาขาย ข้อนี้ Kru Pai ให้เด็กๆเติมเองนะคะ ส่วนข้อที่ 6 ทิศต่อสึกจากพระมาเมื่อวานนี้ คนที่เพิ่งสึกจากการเป็นพระเราจะเรียกว่าทิศนะคะ และกำลังเดินทางไปทิศตะวันตก ทิศ ที่แปลว่าพระที่สึกออกมาใช้ทออิดอทิศ ส่วนทิศตะวันตกใช้ทออิสอทิศนะ ข้อที่ 7 ก้อยรู้สึกสับสนเรื่องราคาสินค้า จึงโทรศัพท์ไปถามห้างสรรพสินค้าโอ้สามศัพท์ สับสนง่ายๆสอเสือไม้หันอากาศบอใบไม้ จึงโทรศัพท์ โทรศัพท์ตัวไหนดี สอศาลาไม้หันอากาศ พอพานทอทหารการัน ไปถามห้างสรรพสินค้า สอเสือรอหันแล้วก็พอพาน ข้อต่อไปเลย คำในวงเล็บคือคำว่า บ้านกับบานนะเป็นคำพ้องเสียงนะ ออกเสียงเหมือนกันแต่ว่า เขียนไม่เหมือนกัน ทางเข้าโรงเรียนอนุบาล ปลูกต้นบานชื่น อนุบาลง่ายๆเลยค่ะ บอใบไม้สระอา ลอลิง บานชื่นก็เป็นบออานอบาน ข้อที่ 9 คุณปลูกต้นดอกพุธและพุทธรักษาเมื่อวันพุธ ข้อนี้ Kru Pai ให้เด็กๆเติมเองนะ ข้อที่ 10 คุณพ่อกำลังเลือกสรร ของตกแต่งบ้านที่มีสีสันสวยงาม เลือกสรรใช้ตัวอะไรดีคะ สอเสือรอหัน ส่วนสีสันก็สอไม้หันอากาศ นอหนู สออะนอสัน ต่อไปข้อที่ 11 คำว่าญาติกับญาติ คำพ้องเสียง เติมอะไรดี คุณครูประจำชั้นอนุญาต ให้ญาติของนักเรียนเข้าพบได้ อนุญาตใช้ ยอหญิงสระอาตอเต่าไม่มีสระอิจำไว้นะ อนุญาตไม่มีสระอิ ส่วนคำว่าญาติ ญาติพี่น้องของเรามี สระอิอยู่บนตอเต่านะคะ ต่อไป วันพุธนี้เป็นวันพระใหญ่ อย่าลืมถวายข้าวพระพุทธด้วยนะ เติมอะไรดีนะ วันพุธพออุทอพุธ ส่วนข้าวพระพุทธ พออุทอทหารทอธงที่เหมือนศาสนาพุทธเลย ต่อไป การติดตามข่าวสารทำให้เรารู้ทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เห็นไหมการกับการเป็นคำพ้องเสียง การติดตามข่าวสารก็ กอารอการ ทันเหตุการณ์ เหตุการณ์จะต้องมีนอเนนกลาน ต่อไป ในสวนหลังบ้านมีพันไม้หลายชนิดที่มีราคาหลายพันบาท ถ้าพันไม้จะต้องเป็น พอไม้หันอากาศนอหนู ทอธงสระอุการาน ส่วนพันบาทเงินพันก็พอไม้หันอากาศนอพาน แค่นี้เอง ข้อสุดท้ายให้เด็กๆเติมเองดีกว่า เด็กคนนี้ น่ารักมากเพราะมีใบหน้าสวยงาม ให้เด็กๆเติมเองนะคะ เราได้ฝึกอ่านคำนี้กันมาแล้วนะ ให้เติมให้ถูกด้วย สำหรับวันนี้ Kru Pai มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำแค่ 15 ข้อ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มส่งงานให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้คะแนนเต็มนะ สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย